โอ้โหพี่น้อง เช้าวันนี้ลมพัด แรงเลยนะ รู้สึกว่า เย็นจะเยือกเลยนะ นี่ แถมมีกลิ่นหอมด้วยเนี่ย ดอกไม้สวยๆฮะ ดอกสเลเต หอมชื่นใจเลยสเลเตหรือว่ามหาหงส์ สีขาวๆสวยงาม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้ากับ มุมกาแฟของน้าเล็กฮะ วันนี้ใต้ถุนแฟลตเรา ลมพัดเย็นสบายเลย ที่อื่นเป็นไงบ้างหนาวกันหรือยังนะ ที่นี่หนาวพอแบบพอดีฮะนะสัตหีบเรา หนาวไม่ได้มากมาย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาเนี่ย อืมเท่ากับเราแบบนอนห้องแอร์เลย เนี่ย ท้องฟ้า เช้าวันพฤหัสบดี สดชื่นเลยยืนตรงนี้กลิ่นหอมชื่นใจเลย เนี่ยเพราะว่าเนี่ย เห็นไหมลมพัดมา ที่มาของกลิ่นเลยฮะเนี่ย เนี่ยดอกสเลเต นี่แหละ เราปลูกไม้ที่ มีดอกหอม ดอกสวย มันก็ทำให้ จิตใจเราเนี่ยถือว่าดีไปด้วยนะ คือเราเดินผ่านมาแล้วได้กลิ่นหอมเนี่ย มันก็ ทำให้เรามีความสุขทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายนะ นี่แหละทุกเช้าก็พยายาม พาตัวเองนำพาตัวเองไปหาสิ่งที่ดีๆนะ จิตใจเราจะได้แบบว่า เป็นสุขนะจิตใจจะได้ผ่อนคลายนะนี่ฮะ ดอกสวยมาก แล้วก็หอมมากๆด้วยนะ หอมทั้งวันทั้งคืนนะ แต่เขาจะบานยามค่ำคืน กลางวันเนี่ยเจอแสงก็จะเหี่ยว เนี่ยเขาจะมีช่อดอกเป็นแบบเนี้ย ช่อดอกตุมๆแบบเนี้ยนะ แล้วก็ จะมีดอกแทรกอยู่ในแต่ละกลีบแต่ละกลีบ บานทุกวัน ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย นะแต่ว่าดินต้องเป็นดินร่วนซุย ชุ่มชื้นหน่อยนะแห้งไม่ได้นะ แห้งก็เหี่ยวเหมือนกัน นะที่นี่ก็ปลูกไว้เนี่ย ริมริม หลังแฟลตเนี่ยแหละ ไม้ประดับสวยงามเยอะแยะนะ ตระกูลหมากผู้หมากเมีย กวนอิม แล้วก็นู่นแหละวาสนาไม้มงคลทั้งนั้นแหละนะ ปลูกแล้วมันเพลินๆเทพมิตรก็เป็นคนดูแล นี่ เห็นไหม มองไปทางไหนก็มีแต่ไม้สวยงาม นี่เศรษฐีวินสัน อันนี้สลัดไดด่าง นู่นแหละคนปลูก ตื่นมาดูแลทุกเช้า เนี่ยยิ่ง เจ้า หมากผู้หมากเมียหางหงแล้วโอ้โหดูฮะ สวยงามจริงๆฮะเนี่ย งามเหมือนเปลวไฟเลย เนี่ย ยามเช้าต้องลมเลย พริ้วเลยฮะ คือใบเขาจะต่างจาก หมากผู้หมากเมียแบบอื่น อันนี้ใบเป็นเรียว ใบเรียวเล็ก แต่อย่างอื่นมันจะเป็นแบบ ใบหนาใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่น เนี่ยเพชรพวงทองใบก็จะใบใหญ่แบบนี้ เนี่ย เพชรพวงทองก็สวยงามเหมือนกัน เนี่ยแหละไม้มงคลสวยๆดูแล้วเพลิน อ่ะสำหรับเช้านี้ก็ จิบกาแฟ สัมผัสลมหนาวใต้ถุนแฟลตหกเนี่ย รู้สึกว่าเย็นสบายเลย ชอบฮะบรรยากาศแบบนี้เอาแค่นี้พอไม่ต้องหนาวมากกว่านี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ